กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมจะมาเปิดกล่องนี้นะนี่ไอ้กล่องที่มันเล่น7ตาต่อวันที่เราต้องใช้ A 2 ชิ้นนะครับ A ที่เราต้องไปเล่นมา7ตานะ2ชิ้นนะครับผมเพื่อที่จะมาแลกกล่องตรงนี้นะ กล่องตรงเนี้ยผมอยากได้ไอ้ตัวนี้นะครับโดนก๊อปปี้ราชาที่ถูกเนรเทศนะแล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบเรือวาร์ปครับอยากได้2ชิ้นนี้นะแต่ว่ามันน่าจะออกยากมากเลยนะผมว่านะน่าจะออกแค่3ชิ้นนี้นะครับไม่ก็2ชิ้นนี้นะผมอยากได้ตัวนี้มากเลยนะไอ้แปลนสร้าง3หลังนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มาในอีเวนต์นานแล้วนะผมเลยอยากได้มันนะครับมันมารอบนู้นมันเป็นเวอร์ชันธรรมดานะผมเลยก็ไม่ได้หาไว้นะครับอยากได้เป็นเวอร์ชัน dark มากกว่านะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันสูงนะโอเคเราไปเปิดกันเลยดีกว่าเนาะมีทั้งหมด6 ID เหมือนเดิมนะครับ24กล่องนะเพราะว่า1 ID มันได้ทั้งหมด4กล่องนะครับไปกล่องแรกนะไปครับ กล่องแรกจะได้อะไรเนาะ ปึ๊บ ขอเป็นอุปกรณ์เขียนแบบเรือวาร์ป ไป โอ้โห2ชิ้นล่างเหมือนเดิมเลยดูทรง ตึม มาครับ ชิ้นที่2ปึ๊บโอ้โหนี่ไง เครื่องบินเศรษฐีออกมาแล้วนะยังไม่มีนะครับแต่ว่าคงไม่น่าจะได้ใช้นะชิ้นที่3ครับ ไป ตึบดึมดึม โอ้โหมาครบแล้วนะ3ชิ้นไปชิ้นที่4จะซ้ำจี้ไหนจะขึ้นไปข้างบนไหมดูสิ โอ้โหซ้ำตัวบิน VIP นะโอ้โห ID แรกก็ไม่ได้อะไรแล้วนะเอาไปแลกเพชรไม่ดีกว่าเหรอเนี่ย เอาไปแลกได้กี่เพชรเนี่ยใช้แค่อันเดียวเท่านั้นนะ3 8 24โอ้โห240เพชรเลยเหรอ240เพชรเลยนะโอ้ยเอาไปแลกเพชรคุ้มกว่านะเนี่ยมาครับ ID ที่2นะ ID นี้ก็4กล่องเหมือนเดิมนะไปครับคือก่อนจบคลิปเนี่ยผมจะสุ่มจี้ข้างล่างด้วยนะ สุ่มจี้ข้างล่างด้วยมีอยู่ประมาณ 7,000 เพชรนะไม่รู้ว่าจะปิดไหมครับ อยากได้เป็นเวอร์ชัน dark ไอ้ตัวนั้นนะไอ้อะไรวะไอ้ไพ่ทาโร่กระต่ายน่ารักอะครับอยากได้เป็นตัวนั้นนะเอาไว้กลับเมืองผมจะเอาไปใส่มีเมียนนะครับโอเคชิ้นที่2โอ้โหเครื่องบินเศรษฐี มาซ้ำๆเดิมๆเลยนะพ่อหนุ่ม เอาของดีๆมาหน่อย อุ้ม โอ้โห ครบแล้วมาครบแล้ว3จี้ไปจี้ที่4จะมีอะไรดีๆไหม โอ้โหตำรามหาบัณฑิตโอ้ยไม่ได้อะไรดีๆเลยนะเดี๋ยวดูดิ ID นี้สุ่มไปยัง ID นี้ยังไม่ได้สุ่มอะไรเลยแฮะ แต่คงไม่น่าจะได้สุ่มนะสำหรับ ID นี้นะครับน่าจะไม่ได้สุ่มนะเพราะว่าเก็บเพชรไว้นะเก็บเพชรไว้เผื่อแบบว่ามีตัวละครดีๆมาจะเอา ID นี้ไปทำนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอ ID ที่3กันครับไปครับมาครับ ID ที่3โอเคเอาเข้าผิดอัน <laughs> เข้าผิดอันนะID ที่3นะครับมี4กล่องเหมือนเดิมโอ้โหมันจะไม่ออกมาให้เลยเหรอไอ้โดนก๊อปปี้เนี่ยไปครับกล่องแรก ปึ้มโอ้โหตำรามหาบัณฑิต ไปครับกล่องที่2โอ้โหเครื่องบินเศรษฐีมาตั๋วบิน VIP ชิ้น3มาเลย นั่นไงโอ้โห แม่งล็อก <laughs> แม่งล็อกโอ้โห ชิ้นสุดท้ายโอ้โหเฮ้ย ทำไมมันได้เหมือนกันทุก ID เลยอ่ะเอ้ยมันล็อกวะเนี่ยทุกคนได้เหมือนผมไหมถ้าได้เหมือนผมนี่พิมพ์บอกผมหน่อยนะผมได้ตั๋วบิน VIP 2 อันแล้วก็เครื่องบินเศรษฐี1 อันแล้วก็ตำรามหาบัณฑิต1 อันนะครับได้เหมือนกันทุก ID นะโอเคเดี๋ยวเราไปดู ID ที่4กันครับไปครับมาครับ ID ที่4นะ ID นี้ก็โอ้โห ID นี้เพิ่งปิดที่ข้างล่างไปสดๆร้อนๆเลยนะ5 ชิ้นนะครับนี่ครับ5 ชิ้นนะถ้าใครยังไม่ได้ดูผม live stream ปิดจี้ข้างล่างพวกนี้ไปเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับตามหาจี้ข้างล่างที่เขียนว่าสุ่มต่อนะหน้าปกสุ่มต่อหาแค่3 ชิ้นนะครับแต่ว่าหาไปหามา หา5 ชิ้นเฉยเลยนะ <laughs> ตอนแรกจะหาแค่3 ชิ้นนะครับแต่ว่าหาไปหามาหา5 ชิ้นเฉยเลยนะโอเค เราไป เปิดกล่องกันดีกว่าไปครับกล่องแรกรับกันเลยนะอันนี้ เหมือนจะมีแล้วนะสำหรับไอ้เชิญแล้วก็มีอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> เครื่องบินเศรษฐีมาแล้วไอเนี่ยฟองสบู่นึกไม่ออกนะการ์ดเชิญฟองสบู่นะครับไอตัวนี้มีแล้วนะ แต่ว่าอยากได้ชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นนี้3 ชิ้นเหมือนเดิมนะเพราะว่ายังไม่มีนะครับ ไปชิ้นที่2ปึ้ม มาหน่อย โอ้โหตำรามหาบิดิตมาตัวบิน VIP โอเคมาตัวบิน VIP อีกอันนึง โอ้ยเป็นเครื่องบินเศรษฐีเฉยเลยไอดีนี้มาแปลกนะโอ้โห ขอเปิดตรงนี้ก่อน เดี๋ยว ID สุดท้ายเราจะไปสุ่มจี้กันด้วยนะครับมีทั้งหมด 7,000 นะ ไปครับเดี๋ยวเราไปเจอ ID ที่5นะ ไปครับมาครับ ID ที่5นะ ID นี้ก็โอ้โห ID หลักผมเองนะผมจัดไป3จี้นะครับสำหรับ ID นี้นะหาอันนี้มานะครับโดนบริการหุ่นไล่กาเล่นกับคิมุนนะส่วนรองเท้านินจานี่อยากได้ส่วนตัวนะครับเพราะมันเป็นเวอร์ชัน dark นะมันติดดีนะครับชิ้นสุดท้ายเป็นไพ่ทาโร่กระต่ายน่ารักนะเอาไว้ตีบอสนะครับเผื่อในอนาคตผมได้ตีบอสนะสำหรับชิ้นนี้3ชิ้นนี้โดนไป 17,000 นะทุกคนไม่เยอะไม่น้อยนะครับจี้แล้วประมาณ 6,000 กว่านะไม่ถึง 6,000 อ่ะประมาณ 5,000 กว่าก็ได้อยู่นะสำหรับผมนะโอเคเราไปสุ่มจี้ข้างล่างดีกว่า ID นี้อยากได้อุปกรณ์เขียนแบบเรือวาร์ปนะครับอยากได้ชิ้นนี้นะอยากได้ชิ้นนี้ไป ทุก ID ผมอยากได้ชิ้นนี้หมดเลยนะเพราะว่ายังไม่เคยมีเลยนะครับ โอ้โหมาตาม pattern เลยแล้วก็ VIP นั่นไงสุดท้ายจุดจบเป็น VIP เหมือนเดิม ไง เฮ้ย เหมือนมันล็อกไว้เลยนะ เนี่ยเห็นปะผมสุ่มมา4 ID มันออกมาแบบนี้3 ID แล้วนะมี ID หนึ่งที่แปลกไปนะครับได้เรือบินมา2อันนะเรือบินเรียกเหมือนคนโบราณเลยนะเครื่องบินเศรษฐีนะครับ <laughs> เรือบินนั่นมันบอลลูนนะไม่ใช่บอลลูนดิมันเขาเรียกว่าบอลลูนไหมไอ้ที่มันเป็นแบบมันมีไอพ่นอยู่ข้างหลังนะ <laughs> ที่มันเป็นไอพ่นอยู่ข้างหลังแล้วก็ มีที่โดยสารอยู่ข้างใต้อะที่มันเป็นเรือบินอะเรือบินอันใหญ่ๆอะ <laughs> บอกไม่ถูกนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเจอ ID ที่6กันครับ ID สุดท้ายนะ ID นี้ผมก็จะมาสุ่มด้วยนะครับไปครับมาครับ ID นี้ผมก็จะมาสุ่มอันนี้ด้วยนะมีอยู่ 7,700 นะครับจะมาสุ่มจี้ข้างล่างเอาไปเล่นกับมีเมียนนะไอตัวนี้นะครับไพ่ทาโร่กระต่ายน่ารักนะอยากได้ชิ้นนี้นะครับมันกลับเมือง 55% นะแล้วก็เอาไว้ตีบอสด้วยครับในอนาคตโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดตรงนี้ก่อนนะน่าจะมา pattern เดิมเหมือนเดิมนะ โอ้โหตำรามหาบัณฑิตมาแล้วครับแล้วก็เครื่องบิน VIP เอ้ยตำรามหาบัณฑิตมา2อันเฉยโอ้โหคิตตัน VIP ชิ้นที่4โอ้โห triple ตำรามหาบัณฑิตนะโอเคช่างมันนะครับน่าจะเป็นของแถมใครเปิดได้อะไรดีๆก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ด้านล่างได้นะสำหรับไอ้ตรงนั้นนะครับไม่ได้อะไรดีๆเลยครับมารับจี้ข้างล่างกันก่อนนะ เราจะไปสุ่มกันนะครับมีอยู่ 7,700 เพชรนะไม่รู้ว่าจะปิดหรือเปล่านะครับถ้าไม่ปิดก็ไม่มีแล้วนะไม่น่าจะหาเพชรทันแล้วด้วยนะครับเพราะว่านี่ก็ deadline แล้วนะวันสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ที่ผมอัดคลิปก็ตอนตี 3นะทุกคน ตั้งแต่ลง stream ไปก็ยังไม่ได้นอนเลยนะ <laughs> นั่งทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับโอเคมีของในอีเวนต์มา1ชิ้นนะแล้วก็อันนี้ที่บ้านนะมีของเฮ้ยเป็น A บวกด้วยทุกคนดูดิ เอ้ยอย่างฟุกอะฟุกเกินไปป่ะได้มา1ชิ้นแล้วนะสำหรับ A บวกไปเราไปสุ่มกันเลยก่อนอื่นเราเช็คกุญแจก่อนนะกุญแจมี35ได้อยู่ ไปครับเดี๋ยวเราเปิดคะแนน lucky ก่อนแล้วกันถ้าคะแนน lucky มาดีเนี่ย เราก็น่าจะดวงดีนะแต่ว่ามันมีแค่7อันตอนนี้เหลือ4อันแล้ว อึ๊บ มาอีก โอ้ย มาแต่ A ล้วนเลยไม่มีแสงมาแม้แต่กล่องเดียวกล่องสุดท้ายก็ไม่มีโอ้โห ไป 7,700 เพชรนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะอยากได้จริงๆนะครับเอามาเล่นกับมีเมียนนะอีเวนต์นี้โอ้โหอีเวนต์นี้ผมน่าจะสุ่มไปหลายหมื่นอยู่นะ ผมน่าจะสุ่มไปหลายหมื่นอยู่นะครับสุ่มเพชรไปหมดก็ไปเกือบแสนนะดูทรงแล้วถ้าคำนวณทั้งหมดนะเกือบแสนอยู่ <laughs> น่าจะครึ่งแสนได้นะแต่ไม่น่าถึงแสนนะครับ ครึ่งแสนนะกดจนนิ้วหงิก เฮ้ยกดไปจะ700แล้วนะมันยังไม่มาเลยนะสำหรับ A บวก อึ๊บ เต็มแล้วนะเต็มแล้วก็ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ A บวกยังไม่มาเลยนะสุ่มไป700แล้วนะครับ เฮ้ยมันมาในของฟรีมาหลอกล่อเราเหรอเนี่ย โอ้โห มาของฟรีมาหลอกล่อเรานี่เองนะโอ้ แต่ยังดีนะมันใช้น้อย 7,700 น่าจะปิดอยู่นะสำหรับผมนะครับความรู้สึกนะแต่ถ้าดวงไม่ดีก็น่าจะหมดเป็นหมื่น <laughs> น่าจะหมดเป็นหมื่นนะครับ lucky ขอ A บวกหน่อย lucky lucky โอ้โห lucky นิ่งกิฟ อึ๊บโอ้โหยังไม่ใช่นะ ไปต่อครับ อึ๊บโอ้โห ยังนิ่งอยู่ นี่มาแล้ว1ชิ้นโอเคตามสูตรเดิมเราต้องไปแลกไว้ก่อน นี่ <laughs> คนอื่นไม่เป็นนะแต่ผมเป็นนะครับชอบเอาไปแลกไว้นะ ไปครับไปต่อ โอเคไม้กระบอง อึ๊บอึ๊บการ์ดดำนะ นี่น้ำหอม นี่แหละโอ้โหยังไม่มาเฮ้ย อึ๊บ อึ๊บโอ้โห A บวก A บวกอยู่ไหนโอ้โหมาเป็น S นะแม่งเอ้ย1,100 1,100มาชิ้นเดียวนะครับเอ้ยแต่1,100มาชิ้นเดียวเรามีอยู่ 7,700 ก็น่าจะปิดอีเวนต์นี้พอดีนะ น่าจะปิดอีเวนต์นี้พอดีนะครับ นี่แหละโอ้โหยังไม่ใช่ นี่โอ้โหแผนที่ โอ้โห ทุกคนผมดูทรงแล้วน่าจะเจ็บปวดรวดร้าวไปครับไปสู่มันต่อ นี่แหละโอ้โหตัวบินไม่ใช่แฮะ มาแต่ A นะ A บวกไม่มาเลยนะครับ นี่แล้วเราได้มาได้ยังไงนะ ในของฟรีนะครับ โอ้ย ลัคกี้ไม่เคยได้เลยอ่ะ ซึบโอ้ โหยังอีกเหรอชิ้นที่2เฮ้ยทุกคน ชิ้นที่2ชิ้นที่2ในกล่องยังไม่ออกเลยนะสุ่มไป 2,000 แล้วนะครับ โอ้โห เกินปุยมุ้ย เกินปุยมุ้ย นี่เดี๋ยวสุ่มอีกสัก600ถ้ามันไม่ออกมานี่ต้องเรียนนะมาแล้วนะครับ โอ้โห ชิ้นละพันจริงด้วยนะเอ้ยมาติดกันเฉยเลยนะกดต่อเลยถ้ามาติดกันแบบนี้ โอ้สตันไปพักนึงเลยนะ <laughs> ช็อกนะครับไม่เคยมาแบบติดกันแบบนี้ B มา4อันเลยแฮะ โอ้รอบนี้ B มา3นี่แหละโอ้โหไม่ใช่ A บวกนะครับหวังแต่ A บวกมองแสงอย่างเดียวเลยนะครับไม่มองจี้ชิ้นอื่นเลย <laughs> ไม่มองจี้ชิ้นอื่นเลยนะ ลัคกี้ลัคกี้ ลูกี้ลัคกี้ นี่แหละเอ้ยสุดยอด มาแล้วนะสำหรับในลัคกี้นะโอ้โหเสียงดังไม่ได้นะครับคนอื่นนอนกันหมดแล้ว <laughs> ต้องพูดเบาๆหน่อยนะ โอ้โห น้ำหอม ขาดอีกเท่าไหร่เนี่ย เรามีทั้งหมด5ชิ้นและขาดอีก3ชิ้นนะครับ ขาด3ชิ้นนะ เราจะปิดแล้ว1จี้สุดยอด มาหน่อยโอ้โหการดำ มาเอบวกโอ้โหเกือกม้า อึ๊บโอ้โหอะไรเนี่ย มาอีกมาอีกขอร้อง อย่าหยุดแค่นี้ ไม่ใช่หยุดแค่นี้เถอะแล้วก็มาให้มันครบๆ ขอมีแสงหน่อยมีแสงอย่างเงี้ย โอ้โหเนี่ยไม่มีแสงไม่ได้ลุ้นเลยนะเพราะว่าเราต้องการ A บวกนะรอบนี้มีแสงก็ไม่ได้ลุ้นเหมือนเดิมนะเป็นแสง S โอ้โห ไม่ไหวจะเคลียร์ขาด3ชิ้นเท่านั้นนะ สุ่มต่อครับ น่าจะปิดอยู่นะเหลือต้อง 4,000 นี่แหละโอ้โหไม่ใช่ โอ้โหตัวนี้ <laughs> เหนื่อย <laughs> เหนื่อยเฉยเลยจะบอกว่าตัวนี้เป็น S เฉย อยากได้ A บวกนะ โอ้โห A มา2อัน ช้าง นี่แหละโอ้โห S มาอีก โอ้โหสามีแสงมาทั้งที ไม่ใช่นะครับ ขอแลกไว้ก่อนนะ ซื้อขาด3ชิ้นนะสำหรับ A บวกนะครับ หน้า 4,000 น่าจะปิดอยู่แหละ น่าจะปิดอยู่นะไปมา หน่อย นี่โอ้โหมาแล้วไปแลกไว้ก่อน ตึ๊บโอเคขาด2ชิ้นนะทุกคนขาด2ชิ้นนะ ไปครับ อึ๊บโอ้โหตัวบินนี่เห็นจนเบื่อแล้วอันนี้ โอ้โห A มานะ A มีเป็นถังแล้วเอา A บวกมา โอ้โห นี่แหละเอ้ยไม่ใช่โอ้โห โอ้โหต้องมาสุดยอด สุดยอดนะ มา2ชิ้นปิดพอดีเป๊ะเลยนะครับ แลกไปเลยนะ สุดยอดนี่แหละแลกไปเลยนะครับไพ่ทาโร่กระต่ายน่ารัก โอเค กล่องนี้ ID นู้นผมเปิดได้อันนี้นะไอ้บอทจับขังแล้วก็แกนแม่เหล็กเลือดไหลนะ2ชิ้นนี้เลยนะใน ID เดียวนะครับได้2ชิ้น2ชิ้นอันนี้เลยนะ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นรองเท้าสเก็ตจะรวยขวดเลย <laughs> โอเคเปิดกันเลยมี4กล่องนะอึ๊บโอ้โห รองเท้าสเก็ตซึบรองเท้ากระโดดสีทอง รองเท้ากระโดดสีทองอีกแล้ว อึ๊บโอ้โห triple รองเท้ากระโดดสีทองนะโอเคเรามาอัปเกรดกันก่อนนะ มีจอมบึ้งไปเลยมี2อัน นี่ยัดเข้าไป รวมหมด นี่เป็นออฟอะไรเนี่ยออฟกาก ได้เป็นตกเมืองนะสำหรับอันนี้ โอ้ป้องกันคุกกี้คุกกี้ เฮ้ยทุกคน ผมรวมแล้วมันไม่ได้อันนั้นเลยอะ เนี่ย เหมือน ไอดีหลักผมเลยนะผมหมดไป50กว่าชิ้นนะครับสำหรับ S นะ ไม่ได้นะครับไอดีนี้ก็เหมือนกันนะไอตกเมืองแล้วได้ตังค์อ่ะ เนี่ย เมื่อถึงพื้นที่ก่อสร้างรับมาเบิ้ลของค่าก่อสร้างเนี่ย 42% เฮ้ย มันไม่ได้นะดูดิ ดู โห เอสหมดแล้วอ่ะ โอเคไม่ได้ก็ไม่เอาอ่ะไม่ได้ก็ไม่เอานะโอเคครับทุกคนขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับการสุ่มจี้ข้างล่างแล้วก็มาเปิดกล่อง24กล่องนะบอกเลยว่าล่มจมนะครับแต่ว่ามาสุ่มจี้ข้างล่างปิดน้อยอยู่นะปิดไปประมาณ 4,000 นะแล้วก็ของดองอีกนิดหน่อยนะปิดไป 4,000 กับของดองอีกนิดหน่อยนะครับ ถือว่าคุ้มอยู่นะโอเคแล้วก็อย่าลืมตรงนี้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมเข้าไปรับกันนะเพราะว่ามันจะรีแล้วนะครับเพราะมันจะรีแล้วนะสำหรับการล็อกอินตรงนี้นะครับไปรับมาให้มันหมดเลยนะโอเคครับทุกคนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถพูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายครับบุย